สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าว mannature ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต Alkaline Water กระติกน้ำด่างพกง่ายใช้สะดวก Water Ionizer เครื่องทำน้ำด่างและกรองน้ำในเครื่องเดียว
อาการปวดเป็นสัญญาณเตือนจากธรรมชาติที่บ่งบอกว่ากำลังเกิดความผิดปกติในร่างกายของคุณแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังติดตามรายการเปลี่ยนก่อนป่วย รายการนี้อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมลุกขึ้นมาปฏิวัติสุขภาพตามแนวทางธรรมชาติบำบัดแบบองค์รวม และชวนคุณผู้ชมมาปฏิวัติความคิดพิชิตโรคภัยกับ Manature Lab การตรวจเลือดจะเปลี่ยนชีวิตพวกเราทุกคนได้อย่างไรติดตามรายการของเราค่ะ เอาละค่ะ ช่วงแรกของทางรายการสุขภาพดีด้วย 8 อ วันนี้มีอตัวไหนมาฝากไปติดตามชมได้เลยค่ะ
กายภาพบำบัดเนี่ยโดยนิยามเลยก็คือเป็นการใช้ความรู้ทางฟิสิกส์นะครับเอามาใช้ในการบำบัดรักษานะครับเรื่องของการเคลื่อนไหวแต่กายภาพบำบัดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีระดับที่ละเอียดขึ้นคือเรื่องของพลังงานในร่างกายคนนะครับซึ่งธรรมชาติบำบัดหลายอย่างก็มีเอามาใช้นะครับเรื่องของลมปราณ นะในร่างกายเราดึงเอาพลังในร่างกายมารักษาตัวเอง ธรรมชาติบำบัดที่ได้ศึกษาช่วงนี้ครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์แผนจีน เรื่องของจุดฝังเข็มนะครับเรื่องของการใช้เทคนิคของพวกครอบกระปุก หรือการดูดพิษนะฮะการกัวซานะครับรวมไปถึงเรื่องของการออกกำลังกายพวกการฝึกชี่กงนะฮะการรำไทเก๊ก การฝึกโยคะอะไรประมาณนี้ที่มีการฝึกหายใจมีการฝึกเรื่องของลมปราณเข้ามาประยุกต์นะครับตอนนี้ก็มีผู้ป่วยที่คลินิกเอาเรื่องธรรมชาติบำบัดมาใช้นะครับในเรื่องของการขับพิษออกจากร่างกายแล้วก็ได้ผลดีมากเลยเพราะว่าพอรักษาทางกายภาพบำบัดนะครับเรื่องของการออกกำลังกายอะไรต่างๆเนี่ยพอไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บเราก็เริ่มเห็นคำถามบางอย่างเกิดขึ้นแล้วว่าเอ๊ะบางคนทำไมคนไข้ถึงเป็นแบบเรื้อรังนะทำไมยังไม่ดีขึ้นนะครับเราก็เลยมาค้นคว้าเพิ่มเติมว่าบางคนอาจจะเป็นเรื่องของ สภาวะร่างกายไม่สมดุลนะครับเพราะฉะนั้นธรรมชาติบำบัดเนี่ยจะตอบโจทย์ตรงนี้นะครับว่าจะต้องไปปรับเรื่องของสมดุลอย่างเช่นในแพทย์แผนจีนจะมองเรื่องของหยินหยางนะครับในแพทย์แผน ปัจจุบันอาจจะมองเรื่องของร่างกายกับจิตใจภายนอกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มาผสมกันดึงเอาจุดเด่นมาผสมกันนะครับมันก็สามารถที่จะอยู่ด้วยกันอย่างลงตัว กายภาพบำบัดเนี่ยโดยนิยามเลยก็คือเป็นการใช้ความรู้ทางฟิสิกส์นะครับฟิสิกส์ก็คือเรื่องของพวกพลังงานนะฮะพลังงานแสงพลังงานเสียงพลังงานที่เกี่ยวกับภายนอกนะฮะพลังงานเรื่องของการออกกำลังกายพลังงานกลเอามาใช้ในการบำบัดรักษานะครับเรื่องของการเคลื่อนไหวปรับเรื่องการเคลื่อนไหวข้อติดไหล่ติดอะไรต่างๆหรืออาการปวด ใช้ในการลดอาการปวด นะแต่กายภาพบำบัดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีระดับที่ละเอียดขึ้นคือเรื่องของพลังงานในร่างกายคนนะครับซึ่งธรรมชาติบำบัดหลายอย่างก็มีเอามาใช้นะครับเรื่องของลมปราณ นะในร่างกายเราดึงเอาพลังในร่างกายมารักษาตัวเองในร่างกายเรามีไฟฟ้าเรียกว่าไฟฟ้าชีวภาพนะครับไฟฟ้าเนี่ยนะครับในร่างกายเราเนี่ยถ้าเอามาฝึกให้เป็นระบบนะเราจะสามารถควบคุมมันได้นะครับใช้ในการรักษาใช้ในการบำบัดเรื่องของสุขภาพให้ดีขึ้น นะอย่างเช่นระบบเลือดที่ติดขัดนั่นหมายความพลังงานตรงนั้นติดขัดนะคนที่ปวดไหล่นะเลือดจากหัวใจเลือดไหลมาเลี้ยงไม่ดีเลือดติดขัดนะเราก็ต้องดูว่าระหว่างทางเนี่ยตรงไหนที่มันติดขัดแล้วก็จะใช้พลังงานเนี่ยเข้าไปทะลวงมัน ให้มันไหลเวียนดีขึ้นอาการปวดก็จะลดลง นะครับนี่คือหลักเหมือนหลักของแพทย์จีนก็ใช้หลักตรงนี้นะครับเป็นหลักของการที่ว่าถ้าทะลวงก็คือไม่ปวดแต่ถ้าไม่ทะลวงก็คือปวด คือกายภาพบำบัดเนี่ยส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวการเดินอะไรต่างๆนะครับแต่ส่วนหนึ่งคือคุณภาพของการเคลื่อนไหวนะครับบางคนเดินแต่ว่าตัวสั่นมือสั่นนะฮะเดินแล้วเหมือนกับหลังแข็งนะครับเบื้องหลังตรงนั้นคืออะไรนะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องเลือด นะครับเพราะนั้นธรรมชาติบำบัดก็จะมาช่วยเสริมตรงนี้นะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ ร่างกายของเขาเนี่ยการเผาผลาญพลังงาน ไม่เพียงพอการดูดซึมสารอาหารไม่เพียงพอนะเพราะนั้นเรื่องของธรรมชาติบำบัดในแง่ของอาหารอะไรก็มาเสริมได้ในแง่ของเลือด ในแง่ของพลังงานเข้ามาเสริมนะครับก็คือสภาวะที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกนะครับอย่างที่คุณสมิธเป็นอยู่เนี่ยเป็นซีกซ้ายเนาะ ซึ่งตรงนี้ ร่างกายจะมีการเกร็งนะกล้ามเนื้อฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนหรือขานะครับเพราะนั้นกายภาพบำบัดที่เข้ามาในช่วงแรกเนี่ยเขาจะ request การทำกายภาพบำบัดนะครับ คือการยืดกล้ามเนื้อหรือเรื่องของการที่มีการลด ความตึงตัวหรือการเกร็งที่เกิดขึ้นนะครับและทำให้การเคลื่อนไหวการเดินการลุกนั่งเนี่ยคล่องตัวขึ้นแต่พอดูในระยะยาวแล้วเนี่ย เขาจะมีปัญหาระบบเลือด นะครับเพราะนั้นก็เลยต้องใช้ธรรมชาติบำบัดในแง่ของการทำครอบแก้ว เข้ามาเสริมนะครับตามจุดฝังเข็มล่าสุดเนี่ยที่ทำเนี่ยจะเป็นเรื่องของจุดฝังเข็มนะครับแล้วก็มีปรับสมดุลตามแนวของระบบอวัยวะภายในก็คือตามแนวของข้างๆกระดูกสันหลังทั้งหมด นะครับเพื่อดูว่าตรงไหนมีพิษตรงไหนมีความชื้น ตรงไหนที่เลือดติดขัดแล้วก็จะใช้ ครอบแก้วเนี่ยเป็นการวินิจฉัยและเป็นการรักษาไปในตัวนะครับซึ่งก็ได้ผลนะประสิทธิภาพโอเคมากเลยนะครับล่าสุดนี้ก็ สามารถที่จะลดอาการปวดเข่าได้นะครับ ในการที่ สาเหตุของการบาดเจ็บของคุณสมิธเนี่ยนะครับที่ล่าสุดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ การใช้งานของขามากเกินไปอย่างเช่น องศาของเข่าเนี่ยนะครับปกติเข่าเนี่ยจะต้องงอไม่เกินมุมนี้มุมนี้แต่ว่าอาจจะไปออกแรงไปลงน้ำหนัก และอาจจะมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับการบาดเจ็บเนี่ยเท่าที่ตรวจประเมินดูเนี่ยเป็นในเรื่องของระบบเส้นเอ็นนะครับเป็นเส้นเอ็นที่ยึดกระดูกนะครับอย่างเช่นที่เข่าที่เป็นล่าสุดเนี่ย ระหว่างเข่าสองข้างระหว่างกระดูกท่อนบนท่อนล่างของขาเนี่ยนะฮะจะมีเส้นเอ็นเชื่อมแล้วด้านข้างเส้นเอ็นเนี่ยมีการแบบบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นก็เลยใช้ครอบแก้วเนี่ยเข้าไปเช็คนะฮะพอครอบแก้วนะครับจะเห็นเป็นสีคล้ำๆม่วงๆ แสดงว่าเป็นเลือดเสียเลือดเสียเนี่ย จะเป็นเลือดที่ไม่มีออกซิเจน นะครับปกติเลือดเนี่ยจะต้องถูกส่งไปกำจัดที่ม้ามนะครับอายุ100วันนะ แต่เลือดอันเนี้ย อายุเกิน100วันก็จะตกค้างอยู่แถวข้อต่อมั่งแถวเส้นเอ็นนะครับเพราะนั้นก็ทำให้เกิดการตกค้างแล้วมีการอักเสบเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเราก็เลยตัดสินใจใช้ครอบแก้วเป็นหลักนะเพื่อที่จะดูดพิษตรงนี้ออกมานะครับแล้วอาการปวดก็ลดลงนะตอนแรกก็ตัดสินใจว่าจะกินยาไหมนะครับ ก็ไม่กินยาก็ดีขึ้นได้จะเป็นลักษณะที่ว่า ให้เลือดเนี่ยเอาเลือดเสียออกมาแล้วจะได้สร้างเม็ดเลือดใหม่นะครับ แล้วเมื่อเลือดเสียนี่มันจะทำยังไงเม็ดเลือดขาวจะกำจัดทิ้ง นะครับเพราะนั่นจะเป็นการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันด้วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานดีขึ้นนะแล้วก็เป็นการฟอกเลือดนะครับแต่ก็ต้องทำซ้ำด้วยเนาะพอทำถึงจุดหนึ่งพอเลือดเนี่ยพอครอบแล้วเป็นสีชมพูนั่นคือปกติ มีออกซิเจนนะฮะไม่มีสภาวะที่มีของเสียแล้วนะครับ ในการครอบแก้วเนี่ยหรือครอบกระปุกเนี่ยจะมีความถี่อยู่ที่ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับในการทำหนึ่งครั้งเนี่ยสีมันจะขึ้นอยู่ประมาณ 5-10 วัน นะครับขึ้นอยู่กับปริมาณพิษของแต่ละคน แต่บางคนเนี่ยพิษไม่เยอะนะก็ทำซ้ำได้เมื่อมันจางลง นะฮะพอสีมันจางลงเนี่ยเราก็จะ เห็นได้ว่าพิษไม่เยอะแล้วแล้วก็สามารถที่จะทำเพื่อป้องกันก็ได้ เพราะฉะนั้นครอบแก้วเนี่ยเป็นได้ทั้งการวินิจฉัยแล้วก็เป็นได้ทั้งการรักษา ก่อนหน้านี้ก็สนใจศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของ manual therapy นะครับ manual therapy จริงๆก็คือหนึ่งในกายภาพบำบัดแต่เป็นการรักษาด้วยมือเปล่านะครับมีเรื่องของการจัดกระดูกนะฮะมีเรื่องของการยืดพังผืดสลายพังผืดนะครับมีเรื่องของการเข้าไปเพิ่มการหมุนเวียนของน้ำเหลือง อย่างเช่นมีการบวมเกิดขึ้นแล้วก็เข้าไปทำให้น้ำเหลืองหมุนเวียนดีขึ้นลดอาการบวมนะครับมีเรื่องของการเข้าไปกระตุ้นการเคลื่อนไหวของน้ำไขสันหลัง นะครับมีเทคนิคที่เกี่ยวกับปรับเรื่องการเคลื่อนไหวอย่างเช่นกล้ามเนื้อเกร็งอยู่เราจะให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันคลายพลังงานส่วนเกินออกมาให้กล้ามเนื้อมันหย่อนลงนะครับเรียกว่า muscle energy technique นะหลายเทคนิคเลยนะครับซึ่งเทคนิคบางอย่างเนี่ยเป็นเทคนิคที่สืบทอดมาเป็นพันปีเลยก็มีนะการจัดกระดูกอะไรพวกนี้มันบางเทคนิคที่สืบทอดมานานนะครับแต่เราเอามาประยุกต์นะเอาจุดเด่นของแต่ละอย่างมาประยุกต์นะหรือศาสตร์ของทุยหนาผมก็เอามาใช้นะครับเอามาประยุกต์ใช้อยู่ นะครับทุยหนาก็คือเป็นอย่างมีเรื่องของการจัดกระดูกนะของแพทย์แผนจีนเนี่ยนะครับ หรือการคล้ายๆการนวดนะฮะแต่เป็นลักษณะที่ว่าเน้นการปรับสมดุลของเลือดลมเป็นหลัก ถ้าเราจะรักษาพี่สมิธเนี่ยด้วยศาสตร์ต่างๆเนี่ยเราต้องมองเป็นองค์รวมนะครับ องค์รวมในที่นี้เมื่อกี้พูดถึงด้านร่างกายแล้วเนอะ ยังมีด้านจิตใจอีกนะครับในช่วงแรกที่รักษานะ ผมจะสังเกตว่าเหมือนความรู้สึกนะเหมือนพี่สมิธเขาจะมีภาวะเหมือนซึมเศร้านิดๆเนอะ หลายคนก็จะรู้สึกนะถ้าคนที่อยู่ใกล้ๆอาจจะรู้สึกซึ่ง ตอนที่ผมรับเคสมาจากพี่เขาพี่ก็บอกอยู่ว่า ให้ดูเรื่องจิตใจคนไข้ดูเรื่องอารมณ์นิดนึงนะครับ ก็เลยพยายามทำให้คนไข้เนี่ยมีความเชื่อมั่นนะมีความเชื่อมั่นอะไรมีแรงจูงใจนะมีแรงจูงใจว่าเขาจะต้องดีขึ้นได้นะ เวลาที่รักษาแต่ละครั้งเขาจะเห็นพัฒนาการซึ่งพี่สมิธถือว่าเร็วนะเร็วมากเลยฮะในเรื่องของพัฒนาการเรื่องของการเคลื่อนไหวนะการลดความตึงนะคุณภาพการเคลื่อนไหวเนี่ยเขาตอบสนองค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นการที่กำลังใจเขาจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะได้ง่ายมากในเรื่องของการ เพิ่มนะเพิ่มจำนวนครั้งของการออกกำลังกายเพิ่มความถี่นะหรือเรื่องของการที่พัฒนาการต่างๆนะครับก็จะไวขึ้น นะอันนี้เราก็ต้องดูว่าจังหวะนั้นเนี่ยจะเอาศาสตร์ตรงไหนไปจับเป็นเรื่องของการลดปวดไหมเป็นเรื่องของการลดความตึงเป็นเรื่องของการปรับการเคลื่อนไหวเป็นหลักภาวะผู้ที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดเนี่ยเนื่องจากว่า ในการรักษาเนี่ยเราจะทำเพื่อให้ร่างกายเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวนะครับในการทำแต่ละครั้งเนี่ยเรียกว่าเราเมนเทนร่างกายเขานะเมนเทนอะไรบ้างป้องกันเรื่องของกล้ามเนื้อฝ่อลีบ นะกล้ามเนื้อไม่ได้ใช้งานนานๆจะฝ่อลีบนะฮะซึ่งเราก็จะให้มีการขยับเท่าที่ทำได้นะอย่างเช่นเราจะยกขาเราจะเตะขาเราจะกระดกเท้าเราจะงอเข่านะในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการขยับมาจากสะโพกมาจากหลังมาจากแกนกลางซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าส่วนปลายเนี่ยจะขยับไม่ค่อยดี พอฝึกไปเรื่อยๆปุ๊บเราจะเน้นเรื่องการลงน้ำหนัก นะครับแล้วก็มาอาทิตย์ละครั้งแหละครับ แต่เราก็ให้การบ้านนะการบ้านให้ฝึกทุกวันเลยนะฝึกทุกวันเท่าที่ทำได้แล้วก็มีการตรวจประเมินว่าทำแล้วพัฒนามากน้อยแค่ไหนนะครับพอลงน้ำหนักเนี่ยจากตอนแรกอาจจะลงไม่ได้เต็มที่นะอาจจะมีอาการปวดอะไรเงี้ยพอ ไปสู่การถ่ายน้ำหนักถ่ายน้ำหนักเริ่มมากขึ้นนะเริ่มลงน้ำหนักได้ใกล้เคียง 100% มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการทรงตัวที่ดีขึ้นนะครับพอทรงตัวดีขึ้นเขาเรียกว่าตั้งศูนย์ใหม่นะครับพอตั้งศูนย์ใหม่แล้วการเดินเนี่ยก็จะเกิดการแกว่งลดลงในช่วงแรกจะแกว่งเยอะหน่อยนะ เขาก็มีรักษาหลายที่ครับมีไปที่ หลายที่เป็นคลินิกเป็นศูนย์อะไรข้างนอกเนี่ยนะครับก็ไปเรื่องของการออกกำลังกายแต่ส่วนหนึ่งที่ผมมาเสริมเนี่ย จะเน้นเรื่องของคุณภาพการเคลื่อนไหวเป็นหลัก ก็อยากจะฝากให้ ทุกท่านที่อยู่ในสภาวะเดียวกับพี่สมิธนะครับมีโรคเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดสมองนะมีสภาวะอัมพาตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอยากจะให้เชื่อมั่นว่าเราสามารถดีขึ้นได้นะครับลองศึกษานะครับจากตัวอย่างหรือกรณีศึกษา case study อย่างต่างๆเนี่ยที่ มีอาการคล้ายๆท่านดูนะแล้ว มีการที่ว่า พัฒนาการแบบไหนทำยังไงถึงจะดีขึ้นอาหารการกินเขากินแบบไหนนะครับหรือ มีการที่ว่า มีความเชื่ออย่างไรออกกำลังกายแบบไหนนะครับแล้วลองทำดูนะครับถ้า มีอะไรสงสัยก็ลองปรึกษาบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ใกล้ตัวนะครับผมเชื่อว่าท่านต้องดีขึ้นได้อยากจะให้ เชื่อมั่นว่า ศาสตร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแพทย์ทางเลือกกายภาพบำบัดเนี่ยนะครับสามารถช่วยให้ทุกท่านเนี่ยนะที่มีสภาวะเหมือนพี่สมิธเนี่ยนะฮะหลอดเลือดสมองเนี่ย ดีขึ้นได้นะครับและจะต้องเป็นการรักษาที่เป็นองค์รวมนะฮะพอรักษาไปถึงจุดหนึ่งเราก็จะพบว่ามันไม่ใช่แค่รักษาทางกายนะมันรักษาทางใจนะพอเรามีกำลังใจเนี่ยนะท่านก็จะสามารถที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆเนี่ยให้กับคนอื่นๆที่เป็นเหมือนกับท่านได้นะถ้ามีการรวมกลุ่มคนที่เป็นคนไข้เนี่ยจะดีมากๆเพราะว่าสามารถแชร์ประสบการณ์กันแล้วก็สามารถที่จะส่งเสริมให้ทุกคนดีขึ้นได้นะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับ
สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าว mannature ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต Alkaline Water กระติกน้ำด่างพกง่ายใช้สะดวก Water Ionizer เครื่องทำน้ำด่างและกรองน้ำในเครื่องเดียว